ระยะเวลารอวีซ่า Parents Visa เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี ไม่พูดผิดนะคะ สามสิบ ปี คือ สามสิบ ปีจริงๆ เอ่อ option ไหนให้เป็น option ที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ สวัสดีค่ะ เอมี่จาก Immigration นะคะ วันนี้กลับมาคุยกันนะคะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องวีซ่าของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หลายๆคนเนี่ยพอได้ พี อาร์ ไปแล้ว หรือว่าเป็น Australian Citizen แล้วนะคะ ก็คิดถึงว่า เอ๊ะ จะพาใครในครอบครัวมาอยู่ในประเทศออสเตรเลียได้บ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันว่าพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยมี option อะไรบ้างนะคะ option ที่เราคุยกันหลักๆเนี่ยก็จะเป็นทั้งวีซ่าชั่วคราวแล้วก็วีซ่าถาวรนะคะ สำหรับวีซ่าชั่วคราวเนี่ยก็จะมี สอง ประเภทหลัก ประเภทที่หนึ่งก็คือเป็น tourist visa หรือว่าเป็น visitor visa ธรรมดานะคะ อย่างเช่นเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็จะได้เป็นระยะยาวขึ้นนะ บางทีอาจจะได้แบบ สาม ปี หรือบางคนก็จะเป็นแบบ สาม ปี แต่ว่าต้องเดินทางกลับประเทศทุกๆ สาม เดือน หรือบางคนเนี่ยสามารถอยู่ได้ยาว สิบสอง เดือนเลยก็มีนะคะ อันนี้จะเป็น option ที่ง่ายที่สุดหรือว่าทำได้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยเขาจะเรียกว่า Sponsored Parent Visa Subclass แปดเจ็ดศูนย์ นะคะ ซึ่งวีซ่าตัวนี้เนี่ยจะเลือกได้ว่าจะให้อยู่ยาวเลย สาม ปี หรือว่าจะอยู่ยาว ห้า ปี ค่าใช้จ่ายก็จะต่างกันนะคะ ก็จะเป็น ห้าพัน เหรียญหรือว่า หนึ่งหมื่น เหรียญเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งการยื่นสมัครวีซ่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น สอง แอปพลิเคชัน ซึ่ง สอง แอปพลิเคชันเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นเลยจะต้องทำเป็น Sponsor Application ก่อน ซึ่งตัว Sponsor เนี่ยจะต้องมีอายุเกิน สิบแปด ปีนะคะ รายได้ของ Sponsor จะต้องมากกว่า แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เหรียญจุดแปดศูนย์ เซนต์ต่อปีนะคะ ซึ่งเขาก็จะดูรายได้ของ Sponsor จากการเสียภาษีในปีก่อนหน้านั้นนะคะ สมมติว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้ค่าแรงอยู่ที่ ห้าหมื่น แล้วปีนี้อยู่ที่ แปดหมื่น แต่ว่าปีนี้ยังไม่ทันจบปีเนี่ยค่ะ เราก็ยังไม่สามารถสปอนเซอร์ได้นอกจากว่าเราทำภาษีให้เรียบร้อยแล้ว แล้วปีถัดไปเราถึงจะทำสปอนเซอร์ได้นะคะ หลายคนค่อนข้างที่จะเลือกทำวีซ่าประเภทนี้ แปดเจ็ดศูนย์ เนาะ เพราะว่ามันไม่ต้อง meet balance of family test นะคะ ซึ่งมันคืออะไร กฎของ immigration คือถ้าผู้สมัครก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ้ามีลูกนะคะ ลูกทั้งหมดหรือว่าอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของลูกเนี่ยจะต้องเป็น Australian citizen หรือว่าเป็น พี อาร์ เช่นถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่มีลูกหนึ่งคน ถ้าคนนั้นเป็น พี อาร์ หรือ citizen ก็โอเคมาได้ ถ้ามีลูกสองคน ครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งในสองเนี่ยเป็น พี อาร์ หรือ citizen ก็สามารถทำวีซ่าถาวรให้คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้ามีลูกทั้งหมด สาม คน แล้วมีแค่คนเดียวเนี่ยเป็น พี อาร์ หรือ citizen เนี่ยจะไม่สามารถสมัคร Parents Visa ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ซึ่งในกรณีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะมี option เดียวที่เหลือที่จะมาได้ยาวๆเนี่ยก็คือเป็น แปดเจ็ดศูนย์ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย balance of family test มันจะเป็นกฎในการสมัคร Parent Visa ประเภทถาวรนะคะ ซึ่ง Parent Visa ประเภทถาวรเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น สอง หมวดใหญ่ๆนะคะ หมวดที่หนึ่งเนี่ยจะคือเป็น Parent Visa ธรรมดา และหมวดที่สองเนี่ยจะเป็น Contributory Parents Visa ค่ะ สำหรับประเภทที่หนึ่งคือ Parent Visa ธรรมดานะคะ ถ้ายื่นจาก offshore เนี่ยจะเป็น subclass หนึ่งศูนย์สาม ถ้ายื่นจาก onshore เนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่า subclass แปด แปดศูนย์สี่ Age Parents ค่ะ มันจะต่างกันตรงที่ว่าระยะเวลารอวีซ่า Parents Visa เนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี ไม่พูดผิดนะคะ สามสิบ ปีคือ สามสิบ ปีจริงๆ เพราะว่าจำนวนโควต้าที่เขาปล่อยแต่ละปีเนี่ยมันน้อยนิดมากๆ กับจำนวนผู้สมัครมหาศาลนะคะ มันก็เลยต้องรอนานขนาดนั้น ซึ่งสำหรับวีซ่า หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยที่ยื่นจาก offshore อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ใครสมัครเท่าไหร่ เพราะว่าสมมติว่าคุณแม่อายุ ห้าสิบ แล้วจะสมัครวีซ่า หนึ่งศูนย์สาม รอไป สามสิบ ปีอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่รู้ว่าอีก สามสิบ ปีข้างหน้าคุณแม่ยังทำ health check ผ่านหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็น onshore แปดศูนย์สี่ เนี่ยค่ะ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเรายื่นไปแล้วเนี่ยคุณจะได้ bridging visa มาด้วย สมมติว่าให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาในประเทศออสเตรเลียบนวีซ่าท่องเที่ยวก่อนนะคะ แล้วก็จากวีซ่าท่องเที่ยวมาเปลี่ยนเป็น แปดศูนย์สี่ ที่นี่ ถ้าสมมติว่ามันไม่ติด condition อะไรอื่นๆเนี่ยค่ะ no further stay หรืออะไรก็ว่าไป ซึ่งถ้ายื่นในประเทศออสเตรเลียไปแล้วเนี่ยคุณแม่หรือคุณพ่อก็จะได้ bridging visa ให้มารอ มันก็จะเป็นข้อดี บางคนเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้อยากที่จะได้วีซ่า คือบางคนเนี่ยเขาสมัครตอนที่เขา เจ็ดสิบ แล้วเอาพูดง่ายๆ ถ้าอีก สามสิบ ปีก็ร้อยหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะยังอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าให้ฉันอยู่ในประเทศออสเตรเลียอีก สิบ ปีบน bridging visa ฉันก็โอเค ตราบใดที่อยู่ได้ก็โอเค ไม่จำเป็นต้องได้วีซ่าอนุมัตินะคะ ฉะนั้น แปดศูนย์สี่ ก็เป็นวีซ่าที่หลายๆคนพิจารณา แต่ว่าข้อหนึ่งของ แปดศูนย์สี่ คือคนที่จะสมัครได้เนี่ยอายุเท่ากับ pension age นะคะ จะต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ด ปี เราก็ต้องมาดูว่า age pension เนี่ยก็คืออายุที่จะได้รับเงินบำนาญเนี่ยของประเทศออสเตรเลียเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งทาง Centrelink เนี่ยเขาจะเป็นคนกำหนดนะคะว่าคนต้องอายุเท่านี้ถึงจะได้รับเงินบำนาญ ตอนแรกๆเนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบห้า ปัจจุบันอยู่ที่ หกสิบเจ็ด เขาบอกว่าเขาจะค่อยๆขึ้นไปเป็น หกสิบแปด หกสิบเก้า แล้วถึง เจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูว่าวันที่เราจะสมัครเนี่ย pension age อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วย ต่อมาวีซ่าถาวรอีกประเภทหนึ่งที่หลายๆคนเลือกใช้บริการกับเราเนี่ยก็จะเป็น contributory parents visa นะคะ ซึ่ง contrib เนี่ย contributory เนี่ยแปลว่าเหมือนการให้เงินหรือว่าการจ่ายเงินก้อนใหญ่นะคะ ซึ่งวีซ่าตัวนี้มีราคาค่าสมัครค่อนข้างที่จะสูง จะสูงกว่าวีซ่า parent ทั่วไปที่เมื่อกี้พูดถึงนะคะ เพราะว่า parent ทั่วไปเนี่ยค่าสมัครอาจจะอยู่ที่คนละ ห้าพัน เหรียญ แต่ว่าสำหรับ contributory parent visa เนี่ยยื่นอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน กว่าเหรียญนะคะ แต่ว่าระยะเวลารอตอนนี้ของ contributory parent visa เนี่ยรออยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเท่ากับครึ่งหนึ่งของวีซ่า parent เมื่อกี้นะคะ ซึ่งตอนที่รอ สิบสี่ ปีไปแล้วเนี่ยพอเคสเปิดขึ้นมาเราต้องไปจ่ายเงินอีก สี่หมื่นสามพัน เหรียญเนาะ รวมทั้งหมดแล้วจะเป็นประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เหรียญนะคะ ที่คุณจะต้องจ่ายสำหรับตัว contributory parent visa ซึ่ง contributory parent visa เนี่ยมันก็จะมี สอง ประเภทเหมือนกันคือ หนึ่งสี่สาม สำหรับคนที่ยื่นจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นวีซ่า แปดหกสี่ สำหรับคนที่ยื่น onshore ก็คือในประเทศออสเตรเลีย อย่างที่บอกคือข้อดีของการยื่น onshore คือคุณจะได้รับ bridging visa ด้วยเนาะ แต่ว่าคุณก็จะต้อง meet age parent ก็คือเป็น pension age ที่ หกสิบเจ็ด ปีเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคนรอวีซ่าค่อนข้างที่จะนาน เพราะว่าก่อนก่อนโควิดเนี่ยจริงๆไม่ได้นานขนาดนี้นะ แต่พอเหมือนแบบหลังจากโควิดหลายคนก็บอกเออเดินทางมาเจอกันไม่ได้ สอง สาม สี่ ปีที่ไม่ได้เจอพ่อแม่เลย ก็คือรู้สึกว่าอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาอยู่ด้วยใบสมัครก็ล้นทะลักมาก ซึ่งจริงๆตัว Parents Visa ของประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขามีโควต้าทุกๆปีนะคะ ปีนึงอาจจะไม่กี่พันคน แต่ว่าจำนวนใบสมัครเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่หลายหมื่นหรือเป็นแสนใบไปแล้วอะค่ะทำไมโควต้าถึงน้อย เพราะว่า Parent Visa เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบ ห้าสิบ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นวัยที่ใกล้จะเกษียณแล้ว ซึ่งประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาอยากได้คนวัยทำงานเข้ามา มาทำงานมาเสียภาษี แต่ว่าคนที่มาในวัยเกษียณเนี่ยส่วนใหญ่คือไม่ทำงานแล้ว นอกจากไม่ทำงานแล้วยังมีสิทธิ์เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าจะต้องมาใช้ระบบสาธารณสุขของประเทศออสเตรเลีย ซึ่งนอกจากคุณจะไม่ทำงานจะไม่เสียภาษีแล้วคุณยังต้องมาใช้บริการหมอพยาบาลรักษาทรีทเมนต์อะไรที่นี่อีก เขาเลยบอกว่าเขาไม่ได้ให้ priority ของคนกลุ่มนี้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็ต้องมาดูว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าสถานการณ์ balance of family test ของเราเป็นยังไง แล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเราจะเลือก option ไหนให้เป็น option ที่เหมาะสมที่สุดในการที่จะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ อันนี้ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆ หวังว่าจะเข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ส่วนรายละเอียดของแต่ละวีซ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดลึกเข้าไปอีกนะคะ หากใครสนใจที่จะปรึกษาหรือว่าได้รับข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้ติดต่อเรามาได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ